กลางต่อหน้าเราเลยเราก็เลยสงสัยกันเอง
พี่เอกว่าใครคะพี่ลี่
ก็ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ในกลุ่มนั้นก็ไม่ใช่พี่เบสไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ เจมส์ ไม่ใช่คุณฟุก ไม่ใช่ ใครอีกวะอลิฟีน อ้าวก็เหลือเต้ดิ
พี่เอก ทุกคนฮะ คลิปที่กำลังได้รับชมความสนุกต่อไปนี้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของย้อนหลัง live stream นั่นเอง ถ้าใครอยากรับชมความสนุกแบบสดๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ twitch.tv/iamsometimes ฝากช่องของผมด้วยนะครับ รบกวนด้วยฮะ อ๋อ ลี่ใหญ่มาก
ลี่ใหญ่มาก
มาแล้วมาแล้วผมได้ยินแล้ว
ใจเย็นลี่มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับผม
สวัสดีครับ
เอาอ่ะพี่ลี่ไอแม็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องก้าสุดรัก
สวัสดีครับพี่ลี่
ว่าไงน้อง
พี่ลี่
เอ๊ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
ไม่ฮะ
เห็นน้องๆมาขอซิงฮะ
เพลงไหนพี่
นักร้องกับนักร้องคุยกันน่ะ
พี่ลี่ไม่บอกว่าเพลงไหนอ่ะ
อะ
เฮ้ย sheriff ผมเป็น sheriff กรูเซส ทำไรอ่ะ
พี่โอเต้
ว่าไงอ่ะ
locksmith คืออะไรอ่ะ
คนตัดไม้
ผมคือ locksmith
เฮ้ย น้องพีดูดิ
good อ่ะ
ใครอ่ะ
Hello เสือเดี๋ยวไปเฮีย
อ้าว
พี่โปเต้
น้องพี พี่ไม่ได้ตั้งใจฆ่าน้องพี
ฮัลโหลผมยังไม่ทันทำอะไร ผมบอกแล้วว่าผมเป็น locksmith คืออะไรแล้วพี่มาทำผมทำไมอ่ะ
พี่ น้องพี พี่ไม่ได้ตั้งใจฆ่าพี่มากดเพราะว่าพี่คิดว่ามันกดเพื่อคุยกับไอ้นี่ไอ้ตัวห่านนี้
Oh shit.
ขอบคุณนี่หลังนะ
Here we go again.
เป็นไรอ่ะ เป็น sheriff เนี่ยมันทำอะไรได้อ่ะ พี่ลืมไปว่าเกมนี้คุยได้
ผมก็ว่าอยู่ทำไมพี่เงียบอ่ะ
พี่ลืมไปว่าเกมนี้คุยได้พี่
พี่โปเต้
ว่าไง
ผมเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ทำอะไรได้
พี่บอกพี่ก่อนเด็พี่เป็นอะไร
เอาอะไร
พี่เป็น
พี่ฟุ๊กพี่ตายเรื่องอะไรอ่ะ ผมก็ตายพี่ฟุ๊กโดนใคร
เอา ใครคุยกับกูเนี่ย
อ๋อเป็นพยาบาลหนึ่งเก่งมากไปทำ quest ดีกว่า
เจ็บว้าวนะแบบนั้นนั้นโดนใจ พี่โปเต้ไม่คุยกับผมหน่อยเหรอ พี่โปเต้
Fast as fuck, boy.
พี่โปเต้ไม่
อากา แล้วมึงจะหนีกูทำไม
Wait a minute.
เดี๋ยว มีนะ
ผมกดผิดครับนึกว่า quest เอ้า
ไอ้เหี้ย
เอา
อีกแล้วเหรอคู่เดิมอีกแล้วคู่นี้แต่แรก
ใครเป็น sheriff อีกแล้ว
พี่พุตตี้พี่ไล่ผมนะครับพี่จะฆ่าผมเหรอพี่
พี่
ไม่คิดว่าผมจะกลัวบ้างเหรอ
พี่แค่เดินตามเล่นๆพี่ไม่คิดว่าข้าเป็น sheriff
พี่ไม่พูดอะไร ไม่พูดอะไรจะคำแบบพี่ ผมนึกว่าพี่กำลังขำอยู่แล้วแบบ ดู
คือตอนเดินพี่ก็ขำเลยขำที่กล้าโลก แล้วไปมานี่คือดิเวชั่นอ่ะพี่เห็นแค่พี่คนเดียวใช่ปะ แบบว่าโดนฆ่าพี่ไม่เห็นว่ากล้าฆ่าตัวตายตามตอนแรกพี่นึกว่าโดนกล้าแล้ว สรุปกล้าเป็น sheriff
ผมเนี่ย
เฮ้ย เย้ พี่ลี่
เรามาหาแฟนอ่ะ เราจะเห็นรู้ได้ไงว่าแฟนเราคนไหนอ่ะ
เราจะมีสี <laughs> เหมือนกันพี่ลี่ข้างบนชื่อพี่ลี่เป็นสีอะไร
สีไหนไม่เห็นมีชื่อข้างบนเลย
เฮ้ย เนี่ยไม่เป็นแฟนอะดิพี่ลี่
love ไง love กู
ตายกับพี่ฟุก
ชัดเลย
เลิกกู
มาเนี่ย
พี่ไม่ใช่ผม
เอาเดี๋ยวเราฆ่ากันอย่างนี้เหรอ
เอ๊ะยังไงเนี่ย เดี๋ยวเอกอะไรเอกเดินมาตรงท่ออยู่แล้ว
อันนี้เป็นการ double kill หรือ sheriff
ไม่แล้วไอ้กล้าฆ่าหรือเปล่า
ให้ฟังหน่อย
อาลีฟินฆ่าคุณฟุกอ่ะสมเนี้ย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่กดฆ่ากันเพราะว่ามี mimic หรือเปล่าใครเป็น mimic เหรอก็เลย
สองศพเลยเหรอ
คือไม่เห็นด้วยอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
พี่เอสฆ่าต่อหน้า
ไม่แล้ว
อาลีฟินร้อนอาลีฟินฆ่าต่อหน้า
ไม่ไอ้ก้าพี่กายเราเห็นว่าพี่โปเต้ฆ่าหรือเปล่า
อย่างนี้นี่
เห็นเลย
อย่างนี้นี่คู่
เห็นว่ากล้าเห็นหรือเปล่า
คู่เอกเจม
เราโหวตแก๊งไหนก่อน
เห็นนะกล้าเห็นหมดนะ
เราเอาคนที่เราเห็นต่อหน้าก่อนพี่
เห็นอะไรวะ
ต่อหน้าเลยคืออาลีฟิน
อยู่ในซอยกัน3คน
เลย
แน่นอน เบสไม่อยู่หรอเบสอยู่ตรงหลุม
ถามไปเรื่อยจะเห็นอะไรวะ
ไม่เห็นใช่ไหมว่าผมยืนปลอมตัวอยู่พี่เห็นใช่ไหม
พี่ปลอมตัวได้เหรอ
ตรงหน้าอ้าวไม่ได้โหวตด้วยอ้าว
เอา
โหวตไม่ทัน
โหวตไม่ทัน อุ้ยขาด
โอ้ย
My God
ไม่ผมว่า
ระวังให้ดีอาลีฟินเป็น
ไม่นะพี่เอสจะเป็นแบบนี้ ตกใจ ผมตกใจคนในซอกตลอดเวลา
อาริฟีนฆ่าคนจริงอ่ะฆ่าต่อหน้า
พี่เล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นผมไม่อยู่ตรงนั้น
มันเกิดการที่พี่ไปดูไอ้เบสมันอยู่ตรงท่อแล้วมากับเจมส์ด้วยแล้ว อาริฟีนก็หันไปฆ่าคุณฟุกเลย
อยู่ในท่อ
เหมือนกับมั่นใจว่าตรงนั้นมี killer อีกคนนึงอ่ะแบบจะฆ่า double kill อ่ะ
นี่ไงพี่เอก
ใครยิงพี่
เอกนี่ไง
พี่เจมส์ยิง
เกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะ
เดี๋ยวเอาแล้วทำไมมันตายสองคืออะไรวะ
นั่นน่ะสิ
ไม่พี่เจมส์ยิงพี่เอสหน้าโรงพักอ่ะ
ยิงกันที่โรงพักเลย
หน้าโรงพักสองศพ
ว้า
อาจมากยิงกันหน้าโรงพักอ่ะคือผมกำลังยืนคุยกับพี่เอสอยู่ว่าออกมาได้ยังไง
พูดมาก็ไม่ใช่เรื่องจริงอะสิ
มันจริง
แต่คือพี่เจมาเดินมายิงพี่เอสนะ
เพิ่งเดินผ่านมาแป๊บเดียวเองอ่ะ
เอาเดี๋ยวเรา
ตอนแรกผมถามพี่เอสว่าพี่เอสรอดมาได้ไงพี่เอสบอกว่ามีคนมาเปิดกรงแล้วพี่เจมก็เดินมายิงพี่เอส
โอเค
ไม่คืออาริฟินแล้วอาริฟินฆ่านักล่าได้ไงอันนี้งงมาก
ปลอมตัวเป็นอาริฟีนหรือเปล่าพี่
ว่า
ไม่ได้ยินเสียงด้วยตอนนั้นที่อยู่กัน3คนอ่ะ
หรือว่ามันปลอมเสียงได้ด้วย
เดินมายิงพี่เอสตายคู่อะนะเมื่อกี้มีใครเห็นหรือเปล่าว่าผมยืนอยู่บนศพคนเดียวแล้วไม่มีใครยืนอยู่แล้ว
หรือว่า
พี่ยืนอยู่คนเดียว
พี่พีเหรอ
พี่ยืนอยู่คนเดียว
ผมอยู่หน้าโรงพักกับใครไม่รู้ตะกี้
น้องพีกล้าอยู่ด้วยกัน
เมื่อกี้ผมอยู่กับพี่เอกไม่ใช่ แน่นอน
เดี๋ยวรู้แล้วพี่ลี่กับคุณฟุกกันเป็นคู่รักกันแล้วคุณฟุกก็ตายแบบไม่ได้โดนฆ่า
โอ้โหไม่ได้โหวตอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่เอสกับพี่เจมส์ก็เป็น
report จานฟุกได้ปะ
ใช่เอาไม่ใช่อะไรนะงงหมดเลยเนี่ย
ผมว่าเราควรเปิดเวลาเบิด ผมว่าเราควรเปิดขยายเวลาเบิดป่ะพี่
คืออย่างนี้เว้ยเต้คือเจมส์สงสัยอาริฟีนก็เลยไปยิงทิ้งเพราะว่าอาริฟีนอ่ะเดินผ่านคุณฟุกแล้วคุณฟุกตายแต่จริงๆแล้วคุณฟุกอ่ะตายเพราะว่าเป็นคู่รักกับพี่ลี่ที่โดนฆ่า
อ๋อ แสดงว่าก็ต้องมีคนฆ่าพี่ลี่ใช่ไหมพี่ฟุกเลยตาย
ใช่มีคนฆ่าพี่ลี่แล้วพี่ลี่ คุณฟุกก็เลยตายกลาง
พี่เห็นว่าใครฆ่าพี่ลี่
สงสัยกันเองก็ไม่ถ้าไม่ใช่ในกลุ่มนั้นก็ไม่ใช่พี่เบสไม่ใช่พี่ไม่ใช่ เจมส์ ไม่ใช่คุณฟุก ไม่ใช่ ใครวะอาริฟีน อ้าวก็เหลือเต้ดิ
ไอ้ไงอะ ไอ้ไง
เป็นพี่โปเต้ตัวจริงหรือเปล่า
ตัวจริงมีตัวจริงมันนั้นไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น
ลงให้ทำไม
ผมรู้แล้ว พี่ผมไม่อยากทำแบบนี้เลย
มึงมันเหี้ย ใช่เหรอ
กล้า
ครับ
กล้าทำอะไรอยู่อ่ะ
เนี่ยรออยู่
กล้ารออะไรอ่ะ
รอพี่เนี่ย
รอทำไมอ่ะ
ก็รอด้วยกันนี่แหละ
กล้าชอบสีอะไร
ชอบสีแดงอะดิ
โอเคโอเค
เด็กลิเวอร์พูล
แล้วกล้าคิดว่าพี่โปเต้ชอบสีอะไร
สีขาวอะ
ไม่ใช่เหรอ โอเคโอเค
เมื่อกี้ผมปกป้องพี่คนเดียวอะผมรู้แค่นั้นอะพี่กายจะเป็นพวกเดียวกันอะผมพวกผมหรือเปล่า
เป็นพวกอะไรอ่ะ เอ้าไปไหนแล้ว
Run.
Fast as fuck, boy.
อะไรขึ้น
ร้องไห้ทำไม
ผมรู้ทั้งสองคนเลยพี่บีกับพี่โอเต้
ทำไมอะ
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ผมเป็น mimic วะพี่แล้วพี่บีก็พูดทุกอย่างให้ผม
ไม่พี่เป็น mimic ก้า
ไม่พี่โอเต้
พี่เป็น mimic พี่เป็น mimic เมื่อกี้
พี่บีกับพี่โอเต้แล้วไปโหวตให้พี่ก่อนเลย
ฟัง จาก reaction น้องพีแล้วน่ากล้า
การจะพูดจริง รู้ทุกอย่าง
โอ้โหปูมาอย่างดี
เหลือใจให้ไป
ใครโหวตผมเนี่ย
กูปูมาอย่างดีไอ้น้องพี่
ปลอมตัวต่อหน้า
ไม่นะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ไม่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใช่
ช่วยด้วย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 
ไหนเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหพี่เบส พี่เบส กูว่าแล้วทำไมพี่เบสทำตัวน่ากิน
พี่เบสเป็นแคนาเดียนก่อนตายพี่เบสบอกกูเอาไว้
พี่เบสทำไมว่าแล้วทำไมพี่เบสแบบว่า ทำไมพี่เบสถึงเดินแบบหลังสุดแล้วก็เดินช้าสุดทำตัวน่ากินที่สุด ชัดเลย
พี่เบสบอกกูไว้เหรอ พี่เป็นแคนาเดียน
กล้าปะเนี่ยอันนี้กล้าเหรอ
ไม่มันหมดแล้วพี่มันจบแล้ว
แม่งเยอะนิดเดียว
พี่โปเต้
แผน
ไอ้กล้ามันร้ายกาจนะ
แผนแนบเนียนทั้งเกม แผนแนบเนียนโดนได้ไม่มี
พี่
ไม่ไอ้กล้าแล้วมันไม่มันมาถึงมันรู้ได้ไงว่าผมเป็นมันบอกว่าพี่พีเราพวกเดียวกันสีเดียวกัน
มันเห็นสีไง
รู้ได้ไงวะ
สามคน
ไม่ไอ้กล้ามันไม่เห็น
mimic ไม่เห็น mimic ไม่เห็น
เอาใช่เหรอ
แต่ว่ากล้าเดา
ไม่แล้วมาถึงราวแรกมันพูดเลยที่ผมยืนเนียนอยู่ข้างในแดงกันสามคนอ่ะมาถึงราวแรกพูดเลยพี่พีเราพวกเดียวกันเราสีเดียวกันพี่ผมก็เอ้ย
พี่ลี่ ของพี่ลี่อย่างฮาเลยพี่ลี่เดินมาถามหาคู่รักกับผม แล้วพี่ฟุก
มึงทำให้
นั่นแหละ มันเป็นเหตุที่ทำให้พี่เอกต้องตายด้วย
แล้วพี่เอกนับไปนับมาพี่เอกซวย
ไอ้ก้ามันร้าย
พูดชื่อมันเลย
พี่วันนี้เราเชียร์ด้วยกันนะ
ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับทำการบ้านกินข้าวอาบน้ำนอนเย้ <laughs> ขอบคุณมากฮะ